ณตอนนี้น่ะทางน้องไซเนาะอ่าย่อย่อขันหาขอขมา
อืมอืม แต่ที่นี่ทางสาวไล่น่ะ ได้ย่างเข้าไปฟังทาง ผู้รักผู้ใหญ่หรือว่าทางนายบ้านเพิ่นคุยกันเนาะทุกคนเนาะ อ่าเพิ่นก็ได้คุยกัน อ่าเรื่อง ที่ดินกับเพื่อนทุกคนเลยเนาะเรื่องที่ดินกับเพื่อน ก็คือ ทางอ่าบ่าวเตียงเนาะทางบ่าวเตียงนี่เพิ่นได้โทรหา ทางผู้ใหญ่ใจดีผู้ที่สร้างเฮือนให้ อ่าน้องแต่น้องตุ๊กน้องติ๊กน้องมิกหันเนาะทุกคนเลย เพิ่นก็ได้คุยกันแต่กะ เพิ่นก็เลยให้เปลี่ยนแปลง ใหม่ว่าซั่นเนาะทุกคนเนาะเพิ่นให้เปลี่ยนแปลงใหม่ เพราะว่า สิ เอาน้องแต่กับเท้าไร่นี่ ออก เนาะแบบบ่มีสิทธิ์ในเฮือนหลักนั้น เนาะก็ถือว่ายังบ่ทันได้แล้วเนาะคุยกันเนาะ หากแต่หากก็คุยเรื่องที่ดินเนาะเป็นได้ได้ยินทางเอื้อยเพิ่นเว้ามา ว่าเพิ่นสิให้เจ้าเป็นคนมีสิทธิ์ในเฮือนหลังนั้น
โอ้
ทุกคนเลย
ย ดูขอให้บ่นี่ก็เห็นคุย
คึกคืนได้มื้อนี้เนาะ คึกคืนดีมื้อนี้
เออ
พากันมาเต่ามาโฮม
เห็นนะว่าเอ้ยนะเห็นเอ้ยก่อนจะบอก
มาเต่ามาโฮมกัน
เห็น
หลายคู่หลายคนมื้อนี้
ใจก็แล้วไว้เราทีไรบอก
เออก็เลยแต่
อะไรก็
เอาแล้วบาดนี้
สองร้อยละ เอาบ่ให้มาเตียงเนาะเออมานี่คำสองบาท
ยืมก่อน
คำสองบาทก็จะได้เลย
นั่งน่วงเดิบอยู่
ไปเลยบาทนึง
โทรมาบอกว่าบ่ให้ถ่ายคลิปน้องไลเจ้าเจ้าตอบว่าไง
ให้บ่ให้ถ่ายคลิป ไปเบิ่งไปเบิ่งตัวจริงก่อน
อืม
เอากินเยอะบ่นี่ ไปกินกินไปไว้มัน อันเดียว จะซื้ออันนี้ไปอยู่เพราะว่าเพราะว่ามันจะช่วงให้ช่าง ซื้อนี่กินแล้วอยากไปนะ
อืม
ยื่นช่วยไปหน่อยว่าตรงๆเมื่อย
เนาะเพื่อเพื่อเมื่อ
ตั้งมึงปุ๊กนะ ปุ๊กนอนต่ออีก โอ้
นอนต่ออีก
เต็มเลยเว้ย
สองเลยสนน
อ่า
อ้าวยิ้มแล้ว
กินบ่ลงกันเลยข่อยกัน แบบนี้
ยืนสับล่างอยู่ดี
นี่
ตอนนี้เพิ่นกำลังแบบว่ามาโอ้มาลงมาคุยแล้วก็สิได้ไปทาง
มาบ่เตียงมาที่
บ้าน
น้อง
ย่าน้องตุ๊กอีกทีหนึ่งทุกคนเนาะ
อินเดียว่าขึ้นไป
ช่อง YouTube มาเต่ามาโฮมกัน อยู่
ทำแม่ละ
บ้านลมบางแง้วตอนนี้ ตอนนี้อยู่บ้านลมบางแง้วเนาะ
โอ้สองนี่บ่ เอ้ยเย้เย้
ไอ้ตัว
บ่ถึงเจ้าสิเย็กอะไรก็บ่ถึงหรอก
ย่านบ่ถึงว่าเย็ก
ไอ้ตัวเย็กไปด้วย
ไป
ดีเลย
เออ
ฮะ แต่จริงเย็กก็ยังบ่ทำ ยอมรับของเขาว่ายาวคนอื่นสู้ไว้อยู่ ปีห้าปีปีเท่าไหร่ ไปพุ่นละอยู่บ้านนู้นทานพุ่นละพี่น้องเอ้ย
ไปเพิ่นกำลังสิเดินทางพากันกะเกียมไปบัดนี้ทุกคนเลยเนาะ ไป ไป
ไปจะขึ้นคันนี้โปรดสั่งเสียก่อน
ว่าแนวเน้นเขาก็บ่อยากขึ้นนำแน่เนาะทุกคนน่ะโปรดสั่งเสียว่าซั่น
เบิ่งในคลิปบ่าวยาวเด้อ
เบิ่งแล้วเบิ่งแล้ว ก็บุญก็ได้บ่เป็นหยัง
ไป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 เด้อ
ไปไปไป
ได้ไอ้ก็ได้ยันว่า
อืม โอ้ทุกคนเลย ตอนนี้กำลังกะเกียมไป บ้านนุ่นสันเนาะทุกคนเนาะถือว่าช่องยูทูบเบอร์เฮาถือว่ามาเต้ามาโฮมกัน สิพากันไปพุ่นแหละอ้าผมพวกนี้ทุกคนเลย เนาะหลายคู่หลายคนก็สิเดินทางไปทางบ้าน อ่าย่าน้องตุ๊กเนาะหรือว่าบ้านนุ่นสันทุกคนเลยเอ้าจังใดก็มีแต่ว่าไปติดตามรับชมอยู่พุ่นอีกที่หนึงเนาะทุกคนเนาะเป็นจังใดก็ไปฟังเหตุผลนำกันว่าซั่นเนาะ โดยอ่ะบ้านนี้พ่อแม่พี่น้องเนาะหลังจากที่ว่า อ่าทางเว้าเตียงเพิ่นได้เข้าไปรับน้องเตอยู่บ้านดงมะเงียวเนาะ พามาอยู่บ้านนุ่นสันว่าสันทุกคนเนาะมาคุยมาเคลียร์ปัญหากันนี่แหละพี่น้องเอ้ย ก็ตอนนี้มาฮอดมาถึงแล้วเนาะป้าเบิ่งเนี่ยพี่น้องเอ้ย ก็ถือว่าหลายคนเนาะมานำกันมื้อนี้ มาเป็นหมู่เป็นคู่ว่าสันเนาะทุกคนเลย หากแต่ว่า ตอนนี้มาฮอดแล้วหากแต่ว่าทางเพิ่นคุยกันน่ะ อาจสิบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะทุกคนเลยเนาะเพราะว่าทางเพิ่นน่ะบ่ ให้ออกคลิปว่าซั่นเนาะให้เคลียร์กันให้เข้าใจซะก่อนว่าซั่นเนาะ จัง คอยลงคลิปหรือว่าคุยกันอีกทีหนึงว่าซั่นเนาะทุกคนเลย หลังจากที่ว่าทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นยังคุยยังเคลียร์ปัญหากันอยู่นี่ ถือว่าทางเฮาน่ะ บ่ได้ถ่ายคลิปแค่นั่งฟังเนาะ นั่งฟังเหตุผลของเพิ่นเว้ามาเล่ามา ว่าไผผิดไผถูกนั่นแหละทุกคนเลยเนาะ เฮาก็ยังบ่ทันได้สรุปที่ว่า เป็นแบบใดนะทุกคนเลย เนาะเพราะว่าทางเพิ่นก็ บ่อยากให้มันเป็นอ่าแบบ กระแสแบบออกไปแบบ ทั่วโลกนะการที่แบบว่าตัวเฮาคุยกันอีหยังซี่นะเพียงเพียงพี่น้องเนาะ มีแต่ว่า เฮาก็ได้แต่นั่งฟังแล้วก็เพิ่นเว้าแบบใดคุยแบบใดนั่นแหละทุกคนเลย แล้วเราจึงค่อยว่ากันอีกทีหนึงเนาะเรื่อง อ่าเพิ่นไกลเคลียร์กันนั่นแหละทุกคนเลยก็บ่ว่ากันเนาะ เพราะว่าตอนนี้ก็หลายคู่หลายคนมาเนาะก็เลยคุยกันกะ โอ้คือสิเฮิงเติบอยู่ดอกทุกคนเลยเพื่อสิแล้วเนาะเพราะว่ามันหลายกรณีเนาะ หลายกรณีที่ว่า <coughs> เพิ่นได้เว้า กันเพื่อสิเข้าอกเข้าใจหั้นนะเนาะทุกคนเลย โดยอันนี้ก็ป้าผมหลายคู่หลายคนมาเนาะ
น่าสงสาร
นี่เอาพี่น้องเลยเพราะว่า
อ่าแต่สงสารทางน้องตุ๊กน้องไส้
อ่าทีมงานหลายคนมากะมาเต้ามาโฮมกันซื้อเนาะทุกคนเนาะบ่ได้ถ่ายคลิปว่าซั่นทุกคนเลย
ในเรื่องของการว่าเออช่อง ช่องเพิ่นแน่ พี่น้องเอ้ยเนาะ
นี่ มีแต่ทั้งอ่า หัวหน้าเพิ่นนี่แหละนี่มานั่งจมอยู่ผู้เดียวเนาะ
เออสบายดีสบายดี
ว้า
เพราะว่า
ก็ เอาเป็นนี่ได้
เฮารู้อยู่แล้วนะเฮารู้อยู่แล้วว่า
อืม
คลิปที่ทางไอ้เตียงเราเราถ่ายนี่
อืม
เราสิบ่ได้ปล่อยลงเนาะ
โอ
อ่าแต่ว่าเป็นการ
้
อ่าถ่ายไว้เพื่อเป็นหลักฐานเนาะ
อืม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 
ก็เลย ผู้ที่เราอยู่ในเหตุการณ์ณตอนนี้ก็ดึงเอาคำเว้าเนาะ
อ่าดึงเอาคำเว้าของที่เพิ่นคุยกันมาโอมาล้ม
อ่า แม่นๆมามาถ่ายทอดให้กับ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชม
อืม
คือณตอนนี้น่ะทางน้องไซเนาะอ่าย่อย่อขันห้าขอขมา
อืมอืม ย่อคันหาขอขมาทางเบาเตียง
แม่น แม่นๆแต่ไอ้เตียงเราบ่ได้บ่ได้อยากให้เฮ็ดปานนั้นเราก็ยังบอกอยู่เดะ
เพราะว่า แม่นเราบ่อยากให้เฮ็ดเพราะว่าหากแต่เพื่อความสบายใจ
อา แม่นๆๆ
อ่าเพื่อความสบายใจทั้งสองข้ามสองฝ่าย
เออ แม่น
เนาะ
แต่ว่า เอฟ ซี เด้บาดนี้ได้ เอฟ
อ่าทั้ง
ซี กับผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นบ่จักสำหรับทางไอ้เตียงเราให้อภัยแล้วเนาะ
แม่นหากแต่ว่าทั้งผู้ใหญ่นี่เฮาก็ยังบ่ทันได้ฮู้
แม่น
ยังบ่ทันได้ฮู้คำตอบจาก เพิ่นเนาะ
แม่นตัวนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะสำคัญออกมานำหลังเรากินนี่
อ่า อ๋อเพิ่นหากะแบบบอกสอน
บอกสอนบ่เดี๋ยวนี้
แม่นแบบเพิ่นหากะบอกสอนว่าการกระทำหรือว่า สิเฮ็ดหยังก็ให้มีสติหั้นนะ
อันนี้ยังยังบ่ได้บอกถึงน้องน้องแตเนาะ
ยังยังถือว่าทางน้องเตนี่ถือว่ายังอยู่เนาะยังยังยังบ่ทันได้คุยตัวนี้นะ
อันนี้เรื่องของน้องแตนี่ยังบ่ได้คุย
แม่น
เอ่อ
นั่งก่อนพี่น้องเลยนั่งน้องนุ่งก่อน
ทางน้องนิว
โอ้ มา
จบแล้วบ่
ยัง
ยังเนาะยังหึงเนาะ
ยังหึง
ยังหึงอันนั้นจังว่าจะ
ไปให้เบ้าก่อน
เพราะว่าเพิ่นเว่าไปเป็นตอนเป็นตอนได้เนาะอ่า
แม่นๆๆๆ เว้าเว้าเป็นขั้นเป็นตอนพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าสบายดีสบายดีอีกเทื่อ
แม่น สบายดีเด้ อเนาะสบายดีทั้งกล้องบ่าวจิต
เป็นจั่งใด
อุทุมพร
เออ
นั่งดีได้กล้องเอ้ยเห็นเบิดได้
เห็นเบิดบ่โอ้ยเนาะ
โอ้ ว้าว เอาดีๆได้
เดี๋ยวกล้องเราเห็นแต่เอิกเนาะอ่า
กล้องเอ้ยเห็นเบิดเห็นครบ
<laughs> เออ
เพิ่นสิฮู้เด้ว่าไผอ้วนไผจ่อยเด้
เออซั่นบ่
เฮ้ยบ่
ก็
เป็นนี่ได้
มื้อนี้ สบายใจ สบายใจในเรื่องว่าน้อง
อืม
น้องไซเนาะกับทางน้องเอ่อกับทางอ้ายเตียงเพิ่นนี่
โดยโดย
ได้ได้เคลียร์กันแล้ว
ได้เคลียร์แหละปรับความเข้าใจเนาะ
ปรับความเข้าใจ
ปรับความเข้าใจกัน
เป็นหยังคือว่าซั้นเพราะว่าผู้ผู้ที่กระทำผิดเขาเจ้ายอมรับตัวเองแล้วเดะ
อ่ายอมรับว่าตัวเองผิด
แม่น เพิ่นเฮาบัด
เพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้ตอบโต้เด้เนาะ
แม่นบ่ได้ตอบโต้จักดีเลยพี่น้องบัดนี้เนาะบ่ได้
อ่าแม่น
บ่ได้คือมื้อนั้นเด้บ่คือมื้อนั้นเด้
แบบเปลี่ยนเป็นคนละคนเลย
<laughs>
เนาะตามที่เราเบิ่งในคลิปนั่น โอ้จักสิว่าอะไรตอนน่ะแต่มาเบิ่งตอนนี้
เออ
คือบ่แม่นเพิ่นเลย
ทางครอบครัวอ่าทางครอบครัวเปลี่ยนเลยก็ดีแล้วล่ะเนาะอ่าเปลี่ยน
แม่น อ่า ก็ดีคือกันเพิ่นเปลี่ยนได้ก็ดีหั้นนะก็ดีมุกดีใจนำเพิ่นเนาะ
เนาะ ก็ดีคือกัน เป็นได้ก็ดีได้ระบาดนี่ยังบ่
อืม ยังบ่ทันได้ฮอดที่ขั้นตอนนั้นนะ
เออยังยัง
เพราะว่าตอน
กำลังพักผ่อน
เออ
อยู่ในช่วงหนึ่งเนาะ <laughs> พักผ่อนไปนำเอ่อ
<laughs> เพิ่นก็เมื่อยนะเพื่อเพื่อเพิ่นสิคุยได้เนาะ
คือสิจบแล้วนี่เรื่องของทาง
ทางน้องไซนี่คือสิจบแล้ว
น้องชาย บัดนี้น่าสิเป็นเรื่องของดินบัดนี้เนาะ
ที่ดินหรือว่าเฮือน
อาๆๆตัวนี้ตัวนี้
ว่า ไผสิเป็นคนกำ
แม่น
บัดนี้หั้นนะ
ตัวนี้เรายังบ่ได้รู้เด้อพี่น้องอันนี้เรารู้ของทางน้องน้องไซเด้อ
อ่า น้องน้องไซ
น้องไซกับอ้ายเตียงตัวนี้
อ่าแต่ว่าตัวนั้นยังบ่ฮู้
แต่ว่า อ่าบ้านเรือนนี่เรายังบ่รู้ เอฟ ซีก็รอรอเบิ่งเออ
อืม ว่าไผสิได้
อา
กำหรือว่าบ่ได้อันนี้ก็ยังให้คำตอบบ่ได้เนาะ
แม่นๆ แม่นตัวนี้ เอฟ ซี รอรอลุ้นเบิ่งไปนำกันเดี๋ยวจักหน่อยนี่สิเข้าไปนั่งฟังอีกเนาะ
อ่า อ่าว่าเพิ่นสิเว้าแบบใดเนาะ
นั่งฟังอีก <laughs> เออนั่งฟังอีกเออพอรู้คร่าวๆแล้วก็ออกมาเว้าให้กับ
<laughs> อ่า
เอฟ ซี แล้วก็ อ่าเรื่องของน้องแตเขาจะ
อ่า
ว่าจั่งใดเราก็จั่งว่ากันอีกเทื่อ
อืมแม่นเพราะว่าเราก็ยังเว้าให้บ่ได้เนาะ
อ่า แม่น
เพราะว่า
ก็ก็ดีนะ ดีคือกันเป็นหยังคือว่าซั้นคือคืออ่ามันเป็นการที่ว่า
อืม
ให้เกียรติ
อืม
ทั้ง ทั้งบ้านเพิ่นพร้อม
โดย
สิ่งที่ว่าเราบ่ถ่ายลงเนาะ
อ่าอ่า
ผู้หลักผู้ใหญ่เต้าโฮมกันเนาะ
แม่นผู้ใหญ่เพิ่นคุยกันเราบ่ได้ถ่ายคลิปก็ถือว่าให้เกียรติเพิ่น
แม่นๆ ให้เกียรติเพิ่นให้เกียรติเพิ่น จั่งว่าเออ ถ้าเอาตอนผลสรุปเนาะ
โดย
อ่าผลสรุปบาดเดียวพี่น้องเอ๋ยเนาะ
ว่า สิลงเอยกันแบบใดสิเข้าใจกันแบบใดเนาะ
เออ
อืมมีหยังเด้บาดนี่ทุกคนเลย
<laughs>
เอิ้นพากันเว้าหยังกันนี่เจ้า
อ่
เนาะ
เออ
า
เว้าตามที่เห็นเลย
อันนี้เอื้อยกับน้องนั่งคุยกันน่าจะเข้าใจผิดเด้อเด้อ
เออ
เออ คุยกันเคลียร์กับตัวนี้เนี่ยเป็นได้ไปพังมา
ล่าสุดแม่นหยังเกาะ
ล่าสุดคือหยัง
ตอนนี้บ่
แม่น
แม่น
จักเพิ่นยังเซ็นอยู่เนาะจักเซ็นอีหยังเพราะว่า
เซ็นหยังเซ็นหยัง
ต่อ
เพิ่นเว้า
บ่ได้แม่นบ่ได้แม่นเซ็นเรื่องเรือนบ่บ่
ยัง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 บ่ฮอด
ยังอีกยังอีกยังอีกสองขั้นตอน
อ่าหรือว่าเส้นการที่แบบว่าทางน้องไส้บ่ หรือว่าเส้นแบบใด
เซ็เซ็นเบิดอะเซ็นเบิดทุกคนน่ะจักเพิ่นสิคุยเรื่องใดแล้วบัดนี้เนาะ
เรื่องอันนี้แหละบัดนี้
อ๋อ
น่าจะเป็นเรื่องดินเนาะ
เรื่องดินบ่
เรื่องอัน
เรื่องหยังบัด
หยังวะ
น้องแต
เออน้องแต่เรื่องน้องแต่
เขาน้องแตบ่บัดเรื่องเรือน
อ๋อ
แม่น
นี่ยังบ่จัดว่ามามอบให้ไผเนาะ
ๆเรื่อง
ยัง
หรือว่าเพิ่นสิคุย
น้องแต่แล้วก่อน
เรื่องน้องแตการที่ว่าน้องแตออกไปจาก
เออ
บ้านโนนสันนี่บ่
แม่น
โอ
เออ
้
เอามาเว้าเบิดให้มันจบในมื้อนี้นะ
จบมื้อนี้จบมื้อนี้
ว่าง่ายๆก็เรื่อง
แล้วก็บ่ให้เว้า
เรื่องที่เกิดขึ้นตั้งแต่ว่าน้องแตออกไปนี่เก็บมาเว้าเบิด
ไปทางนั้นทางนี้นะ แม่น
อืม
ให้มันจบภายในมื้อเดียวนี้
มันจบภายในมื้อเดียว
ว้าทุกพี่น้องหากสรุปแล้ว เฮาบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะมีแต่ว่าไปฟังคำเว้าเพิ่นแล้วก็มาเล่าให้ เอฟ ซี ฟังอีกทีหนึงเนาะ
ทางมาแม่
แม่น
เพราะว่าเพิ่นก็อยากรู้เด้ว่ามันเป็นแบบใดเพิ่นก็ติดตามมาตั้งแต่ดนเลย
จักสิ
อืม จั่งว่า
เว้าแล้วก็หัวงุบงิบเนาะ
เพราะว่ามันอ่า เอฟ ซี เพิ่นรอลุ้นอยู่นะรอลุ้นอยู่แล้วบัดนี้เพิ่นบ่ได้เห็นทุกขั้นตอน
รุ่น แม่นๆๆ
แม่น
แค่เอาแค่พังเฮามาเล่า
อ่าเพราะ
เนี่ย
ให้ฟัง
แม่น
บ่จิตเองก็เลยอ่าเล่าทุกขั้นตอนให้กับ เอฟ ซี ได้เบิ่งแล้วบัดนี้
แม่น
มีแต่ว่าทั้งเอื้อยแล้วก็ทั้งเว้าเวียงชัยมีหยังก็มาเว้าได้บ่จิตสิอันนั้นได้เว้าแต่คำ
เออ
โดยโดยโดยฮะ
เก่าได้จักหน่อยนี่ได้
เพิ่นไปไล่มาเพิ่นเว้าแบบใด
เนาะ อา
ที่ได้ก็จะเอาตัวนี้แล้วบัด
แน่ติ
อาเออ
มันสูงนี่
อ่ะ
เนาะ
<laughs> ไปไหน
คือว่าการผิดหวังอะนะ เอฟซี
เอาเอาสบายดีก่อนเอาสบายดีก่อน
ในช่องยูอ่าสบายดีก็ได้
เออเออ
สบายดีสอง
สบายดีเด้
บ่
โมง
อืม
เวียงไส้
อ
บ่
สบายดีทางจำนวนนะ
คืออ่าข่อยไปฟังว่าข่อยไปสอบว่าเพิ่นจบแล้วบ่สามารถแบบอ่าเฮาเข้าไปได้แล้วบ่หั้นนะ
มานั่งพักก่อน ตอนนี้น่ะเพิ่นกำลังคุยกันเรื่องที่น้องเตออกไปเนาะ
ออกออกจากบ้านนี่แหละ
เอออือๆ
แม่น อ่า
จักจักเรื่องให้ขาดได้ขาดตอนเติบแล้วนี่เนาะ
โอ้
โอ้
สามเรื่องพุ่นแหล้วเนาะ
เรื่องเรื่องแรกก็เพิ่นคุยเรื่องอัน
มันก็เนาะ
น้องไซกับบ่เตียง
อ่า น้องไซกับบ่เตียงแล้วก็จบไปแล้ว
อ่า จบแล้วตัวนี้เคลียร์ปัญหาออกแล้วเข้าใจแล้วตัวนี้
อ่าจบไปแล้ว อ่า ยอมผิดยอมแม่นจังซั่นจังซี้แล้ว
อ่า
ก็
บัดนี้
ย่อขันคอขมาเด้เนาะ
อืม
อ่า
อืมอันนี้นั่นเฉพาะว่าเตียงอันนี้ให้อภัยหากแต่ทางผู้ใหญ่นี่เฮายัง
ยังบ่รู้
บ่ฮู้
ยังบ่รู้
ว่าเพิ่นสิสามารถคือบ่เตียงได้บ่หั้นนะเนาะ
แม่น
เพราะว่าเพิ่นยังบ่ทันได้โทรคุยกันเด้
อืม
โดย
อ่าทางผู้ใหญ่นะ
แต่บัดนี้เพิ่น
อืม
มาคุยเรื่องอ่า
น้องแต่
น้องเตโต
โอ
แล้วคุยเรื่องน้อ้งเตแล้ว
เอาง่ายๆก็ให้มันจบภายในมื้อนี้นะเนาะ
ก็
อ่าอ่าแม่นแม่น
มื้อเดียวนี้
ถือว่าค่ำนำมื้อนี้เนาะ
ทำ
อ่า
คำ
ทำมื้อนี้
นี่ก็หลายชั่วโมงเติบได้ที่ว่า
อืม
ยูทูบ
เฮาได้
คำก็
เบอร์ก็
มานี่แม่น
ใครอยู่ผู้ขี่รถใหญ่ผู้เฮาขี่รถจักรติ
มี หลายคนแฮงมามื้อนี้เนาะ
ว้า
หลายคนแฮงเพื่ออยากฟังเหตุการณ์แล้วก็อยาก
เฮาขี่รถจักรน่ะสองคนเฮานี่เด
อ่า
เล่าอ่าถ่ายให้พ่อแม่พี่น้อง
้
เอฟ ซี ได้เบิ่งและเพิ่นว่า เอฟ ซี หลายท่านเพิ่นก็
อยากฮู้
โอ้
แม่นอยากรู้แหละเพิ่นว่าพากันไปถ่ายหลายๆเด้อรวมโตกันหลายๆเด้อมื้อเพิ่น
อืม
อืม
ตัดสินว่า
อืมอืมอืม
มาอยู่พี่น้องแต่ว่าบ่ได้ถ่ายเนาะ
แม่นเพราะว่าเฮาก็ให้เกียรติเพิ่น
แม่น
แม่น
ว่าเพิ่นนี่บ่อยากให้ถ่ายตอนที่เพิ่นโอ้ลมคุยกัน
เพิ่นว่า อ่าเพิ่นว่าเพิ่นซุมเพิ่นบ่มีส่วนเกี่ยวข้องหยังแหละเพิ่นบ่อยากอันนั้น
บ่อยากเข้า
บ่อยากให้ทายเนาะ
บ่อยาก
แม่น
ออกคลิป
บ่อยากเผยแพร่เนาะ
อ่าบ่อยากเผยแพร่
แม่นๆเพราะมันก็เป็นอ่านั่นเป็นสิทธิของเพิ่นหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืมเพราะว่าเพิ่นบ่ได้มีการ เออแม่นเพิ่นบ่ได้มีการฮู้การเห็นนำเด้เนาะ
แม่น
เพิ่นบ่อนุญาตให้เราถ่ายเราก็บ่สามารถถ่ายทำลงได้เนาะ
อืมโดย
โดย
โอ้
แต่
มีแต่ว่ามานั่งเว้าให้
ถ่ายบรรยากาศเล็กๆน้อยๆให้เบิ่งรอบๆ
เอฟ ซี ฟังนั่นแหละ
แม่น
ข้างหั้นแหละเนาะ
อืม จักสิว่าจั่งใดเนาะเว้าเวียงเฮาก็
แม่นๆถือว่าเป็นบทเรียน
เป็น
สำหรับอ่าหลายๆท่านพี่น้องยูทูบเบอร์หลายๆคน
อืม
แม่น
เนาะ
โดยโดย
แม่น
ที่ว่าได้เฮ็ดได้สร้างให้ได้มันเรื่องมันเกิดขึ้นแบบนี้บ่จักความสิเว้าไผจ้ะเนาะ
อืม
ได้แต่เบิ่ง
มันได้เป็นไปแล้ว
ก็คือว่านั่นแหละเนาะอ่าสิบครอบครัวหรือว่าร้อยครอบครัวมีอยู่ครอบครัวหนึ่งเนาะมันเกิดขึ้นแต่
เนาะได้แต่เบิ่ง
แม่นหั้นแหละ
ว่าคือว่าได้ทางเราก็ต้องแก้ไขคือเก่า
แม่น
เออบ่วิดคือเก่าหั้นนะเว้าง่ายๆซะ
อืม
แม่นอืม
บ่หากแต่เคลียร์ตัวนี้เขาว่าสมมุติว่ามันจบแล้วนี่ก็คือสิบ่สามารถแบบเข้า
<laughs> เออ
เอามาถ่ายเออแน่นอนแล้วนะ
มาถ่ายมาโอ้มาลมได้ มีแต่ปล่อยเลยบัดนี้เนาะ
อืมแน่นอนแล้วอันนั้น
อืม
นี่ก็คุยกันตั้งแต่สิบสองโมงกว่าๆเนาะ
ยังบ่แล้ว
จักโมงได้ล่ะ
ตอนนี้จักโมงตอนนี้เนาะ
สองโมงเลยเด้
นี่ก็สองโมงกว่าแล้ว
สองโมงเลย
แม่น
แม่น
ว้
<laughs> สองโมงกว่าเลย
ออกแต่นี่แม่น
ก็คิดว่าอันอยู่ใน
เมื่ออย่างเดียว
อ่า
สิบสองโมงนี่แหละ
บ่แล
ไป
้
บ่ายสองแล้ว
วเฮามาแต่สิบสองโมงเฮามาน่ะ
อืม เจ้าคิดจังได
สองโมงกว่าแล้วเนาะ อ่า
อ่า
ออกแต่นี่แม่นเมื่ออย่างเดียว
แม่นไปคำลงเลย
ทางน้องเตก็อาจจะบ่ได้กลับลงมื้อนี้เนาะ
ย่านบ่ได้กลับหรอกมีแต่ว่าเมื่อแหละเมื่อนอนอยู่เพื่อนเอื้อนางคือเก่า
เนาะ
เพราะว่ามันค่ำเลยเด้
เราต้องพักผ่อนเนาะ
แม่นต้องพักผ่อน
เมื่อคืนนี้ก็มาดึกแหละเนาะ
เพราะว่าน้องเพิ่นก็เมื่อยเด้
อืม
อืม เป็นนี่ได้สาบานนี่สิเว้าสิคุยกันแบบใดบัดนี้
ฮะ
ทางน้องเตนี่เฮายังบ่ทันได้ฮู้เลยว่าเพิ่นคุยกันแบบใด
บ่ฮู้ได้ตอนนี้เพิ่นยังคุยกันอยู่พุ่นอยู่
แม่น
อ่าแม่น
ทางบ่เวียงเองก็ยังบ่ฮู้
เรื่องนี้ ตอนนี้ยังตัดสินเรื่องอ่าผัวเมียตอนนี้
แม่น
แม่นมีแต่ว่า
โอ้
ไปฟังเพิ่นเว้าแล้วเฮาก็
แม่นแม่น
สั่งได้มาเล่าให้ทาง เอฟ ซี เพิ่นฟังอีกทีนึง
โดย
เนาะ
เดี๋ยวฟังเพิ่นเว้าแล้วก็จั่งได้ชี้แจงให้
อืม
เอฟ ซี ฟังหรือว่าทางบ่เตียงเพิ่นถ่ายคลิปไว้อยู่หรือว่าเพิ่นจะเอาลงแล้วก็มามี
อืม
เอฟ ซี ไปเบิ่งอยู่พุ่นเนาะ
โดย
ว่าตอนนี้เพิ่นถ่ายไว้แต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นจะเอาลงหรือบ่เอาลงเราก็บ่ฮู้
การที่เฮาถ่ายไว้นี่ก็เพื่อเป็น
หลัก
หลักฐาน
หลักฐาน
ฐาน
แม่น
เนาะ
การพยาน
เพราะว่ามื้อนี้เว้าแบบนี้แต่พันมื้อต่อไปเพิ่นสิปิ้นคำบ่นั่นนั่นอันนี้หั้นนะ
อ่า อ่าอ่าอ่า
สิว่าคือเก่าอยู่บ่ว่าซั่นเนาะ
อ่าก็ถ่ายไว้ แม่น
อืม
เพื่อความรอบคอบเนาะ
คำว่ามัน บ่มีอิหยังเกิดขึ้นก็ถือว่าสามารถเอาลงคลิปได้
แม่นบางบ่อนนี่มันเคยมีเด้เนาะแบบนี้เนาะ
ทางดาวเว้าเนาะ อืม
กรณีแบบนี้เนาะ
แม่น แม่น
กรณีแบบ
ตกลงกันแล้วแล้วบ่แล้วหั้นนะ
ปีนคำน่ะติ
แม่น
เออ
อืมใครอยู่ดอกอันนี้เพิ่นก็เอามาหลายอ่าในบ้านบ้านดุมนั่นก็เอามาเนาะ
เออเออ
แม่นหลาย
อ่า
อืม
คนอยู่ใด
หลาย
เพราะว่าตอนที่
เนาะ
คนอยู่ผู้หลักผู้ใหญ่
คุยกันตัวรุ่นก่อนที่เราบ่เข้าใจกันน่ะมีมีแต่ในหมู่บ้านเพิ่นเนาะ
แม่น
อ่า ก็เลยทำให้คุยกันบ่เข้าใจมื้อน่ะ
ก็เว้าง่ายๆก็คือเพิ่นมื้อนี้เพิ่นมานี่แบบว่ารวมกันหลายคน
หลายคน
อ่าแล้วก็บอกเทื่อละขั้นตอน เพิ่นก็เว้าหลายอย่างสิ่งหลายอย่างอยู่เนาะเท่าที่เราฟังหั้นนะ
แม่น
อ่าบอกสอนแหน่
อืม หากแต่บางเรื่องเขาอาจสิบ่ได้ออกมาเว้าเนาะ
คือเสียงแฮงแท้บัด
เนาะ
เป็นนี่ได้
มันเดือดเองจ้ะ
ดู <coughs> อ่ะวันนี้เนาะทุกคนเลย ตัดภาพมากะเจอกับทางสไลด์พี่น้องเนาะ เมื่อกี้นี่อ่าคุยกันยังบ่ทันได้ฮู้เรื่องพี่น้องเอ้ย แต่ที่นี่ทางสไลด์น่ะ ได้ย่างเข้าไปฟังทาง ผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าทางนายบ้านเพิ่นคุยกันเนาะทุกคนเนาะ อ่าเพิ่นก็ได้คุยกัน อ่าเรื่อง ที่ดินกับเพื่อนทุกคนเลยเนาะเรื่องที่ดินกับเพื่อน ก็คือ ทางอ่าบ่าวเตียงเนาะทางบ่าวเตียงนี่เพิ่นได้โทรหา ทางผู้ใหญ่ใจดีผู้ที่สร้างเฮือนให้ อ่าน้องแต่น้องตุ๊กน้องติ๊กน้องมิกหันเนาะทุกคนเลย เพิ่นก็ได้คุยกันแต่ก็ เพิ่นก็เลยให้เปลี่ยนแปลง ใหม่ว่าซั่นเนาะทุกคนเนาะเพิ่นให้เปลี่ยนแปลงใหม่ เพราะว่า สิ เอาน้องแต่กับเท้าไร่นี่ ออก เนาะแบบบ่มีสิทธิ์ในเฮือนหลังนั้น เนาะ เพราะว่า ทางเอื้อยใหญ่ใจดีเพิ่นอยู่ต่างประเทศนะเพิ่นสงสารน้องตุ๊กแล้วก็น้องติ๊กน้องมิกเนาะทุกคนเลย เพราะว่าถ้าเอื้อยเพิ่นนะคิดเห็นอนาคตข้างหน้า ถ้ามือใดมือหนึ่งอ่าน้องเพิ่นใหญ่มาแล้วบ่มีบอนอยู่บอนเซา กับที่ดินกับเพื่อนหลังนั้น ก็น้องสิได้มาอยู่หั้นนะเนาะทุกคนเลยหากแต่ว่า น้องไล่กับน้องแต่นี่อาจสิบ่มีสิทธิ์เนาะเพราะว่าเพิ่นได้ มอบได้เซ็นสัญญากันเรียบร้อยแล้ว อ่า ก็คือ แบบนี้แหละทุกคนเลยหากแต่ สาวไล่กับบ่ได้แบบว่าไปถ่าย ตอนที่เพิ่นคุยกันให้เบิ่งเนาะเพราะว่าทั้ง ในบกในบ้านหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นบ่ให้ถ่ายคลิปเนาะทุกคนเลย เฮาก็ได้แต่ไปนั่งฟังแล้วก็มาเล่าให้ฟังอีกทีนึง เนาะ ว่าเหตุการณ์เป็นแบบใดแบบใดไผสิได้ อ่าอยู่ในเฮือนดังนั้นอย่างประมาณนี้แหละ เนาะ และบัดนี้ คือทางน้องตุ๊กน้องติ๊กนี่ ทางเอื้อยเพิ่นยังบ่ทันได้คุยนำแค่เพิ่นคุยกับทางนายบ้านเมื่อกี้นี่พี่น้องเอ้ยแต่ทางนายบ้านก็ เข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างกับคำพูดของเอื้อยเพิ่นเว้ามา เนาะเพิ่นก็สิยอมเฮ็ดหรือว่ายอมเปลี่ยนแปลงให้ เพราะว่า เป็นอ่าสิทธิ์ของเอื้อยเพิ่นผู้ที่อ่าเพิ่นสร้างให้เด้เนาะทุกคนเนาะ อ่า เพราะว่าคนที่ อ่าเพิ่นเฮ็ดให้มันก็บ่แม่นมีเพิ่นผู้เดียวเนาะมีผู้ใหญ่หลายท่านเนาะหากแต่ว่าสาวไล่เชื่อ ว่าผู้ใหญ่ทุกคนอาจสิคิดแบบเดียวกับอ่าทางเอื้อยเพิ่นนี่แหละเนาะ อืม อันนี้ก็ฮู้ข้อมูลมาส่ำนี้ทุกคนเลย แต่ก็ขอโทษขออภัยเนาะที่ว่าบ่ได้สามารถแบบเฮาถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะทุกคนเลย อ่าจังใดก็มีแต่ว่าไปติดตามรับชมคลิปต่อๆไปเนี่ยพี่น้องว่าสิเป็นจังใดเนาะหากแต่ว่าเรื่องอ่า สักขีพยานเนาะก็หลายคู่หลายคนก็มานั่งฟังนำกัน เนาะคือสิเป็นเสียงเดียวกันนั่นแหละทุกคนเลย และอีกอย่างก็ทั้งอ่าบ่าวเตียงเนาะเราก็ได้อัดคลิปให้ อยู่เนาะหากแต่
โอ้
กล้องเอื้อกัน
โดย สบายดี
อ๋อก็ถือว่ายังบ่ทันได้แล้วเนาะคุยกันเนาะ
โดย
หากแต่หากก็คุยเรื่องที่ดินเนาะ
โดย
เป็นได้ได้ยินทางเอื้อยเพิ่นเว้ามา ว่าเพิ่นสิให้เจ้าเป็นคนมีสิทธิ์ในเฮือนหลังนั้น
โดย สามคน
สามคนบ่
โดย
โอ้ดีใจ
ดีใจบ่
ดีใจ
อยู่บ่
<laughs>
อ๋อ
สิได้จบกันจักทีเนาะล่ะเนาะ
โดย
อ่า
เออเออ
สิได้โล่งเจ้าก็สิได้อยู่
แล้วบ่
น้องก็ไปตัดอ้อยมื้อนี้ก็
สบายสบาย
สิไปตัดอ้อย
ไป ไปแต่เช้า เพิ่นโทรมาบอกว่าให้ ให้มาคุยให้มันจบ
อืมมาคุยให้มันจบว่าฉันทุกคนเลย
เจ้าอันท้องคือน้อยเนาะ
จักเดือนแหละท้อง
หกเดือน
หกเดือนน้อยเนาะ
หกเดือน อื
ไม่ยิ่งได้ลูกเรา
ม ว้าพี่น้องเอ้ย
อืม
เป็นที่ใดช่วงนี้ ความรู้สึก
อยู่ยากไปยากบ่
แบบบ่ได้อัดอั้นคือตะกี้บ่เดี๋ยวนี้ ถือว่าโล่งใจเลยเนาะ
เจ็บ อยู่ ก็เจ็บท้อง
เจ็บ
เอ
อยู่ สิ
อ
เจ้าเฮ็ดบ่ระวัง เจ้าต้องระวังเลย
สิไปหาเงินซื้อ
ฮะ
สิไปหาเงินตรวจเบิ่งอยู่
โอ้ยังบ่ทันเคยเอ็กโกเบิ่งจักเทื่อบ่
เคยแล้วเทื่อหนึ่ง
เพิ่นว่าเป็นเพศหญิงหรือเพศชาย
แม่หญิง
แม่หญิง
นั่นเด้คือถึงใช่ปะ
โอ้อืออือพี่น้องเอ้ย
<laughs> เออๆๆเอาสาระไปเวียกเจ้าเนาะ
เออ มีแต่ว่าไปคุยเวียกนำเพิ่นแหละ
โดย
อืมให้มันแล้วเด้อ
เด้อเด้อดีใจนำเด้อบัดนี้
โดย
อ่ามันจบมันสิ้นสาระเอ้
อ่าโอเคอีละ
โดย
ยให้มันแล้วอดเอาเนาะ
โดยเอาสำบายดีกล้องก่อน
โดยสบายด
โ
อ่
ี
ดยโดย
าโดยทุกคนเลยเนาะ
น้องตุกเนาะคือเยี่ยมเรื่องเนาะทุกคนเนาะ
อ่ะคุยกับทางน้องเพิ่นพอดีเห็นน้องเพิ่นมาเข้าห้องน้ำก็เลยโอ้ลมน้ำน้อยหนึงว่าซั่นพี่น้องเอ้ยถามความรู้สึกน้องตุ๊กเพิ่นเนาะหลังจากที่ว่าได้ยินอ่าทางผู้ใหญ่ว่าว่ามอบอ่าเฮือนซานให้นี่แหละเนาะหากแต่ก็ถามเพิ่นเนาะเพราะว่าตอนที่เอื้อยเพิ่นโทรมาคุยกับทางนายบงนายบ้านทางน้องตุ๊กเพิ่นก็ได้ยินนำเนาะเฮาก็ดีมุกดีใจนำเนาะเพราะว่าเรื่องนี้ก็ถือว่าเคลียร์กันจบสิ้นด้วยดีเนาะทุกคนเลยเนาะเอาจังใดก็จะได้จบคลิปก่อนพี่น้องเลยเนาะถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัย เอฟ ซี บัดจุกุทุกคนเด้อเนาะโดยก็มาเว้าให้ฟังทุกคนเลยเนาะเพราะว่า เอฟ ซี หลายคนก็รุดมาโดยตลอดเนาะกับคลิปอ่าน้องตุ๊กนี่เนาะตั้งแต่ว่าเริ่มเกิดเกิดเรื่องแล้วว่าสัน เอฟ ซี ก็ติดตามรับชมแล้วก็ลุ้นมาตลอดว่าเรื่องที่จบแบบใดต้องเอ่ยแบบใดนะทุกคนเลยเนาะก็คือมื้อนี้ตัดสินแล้วเป็นที่เรียบร้อยทุกคนเลยเนาะบ่ต้องห่วงบัดนี้ เพราะว่าทางผู้ใหญ่ใจดีผู้ที่เพิ่นสร้างเฮือนให้นะเพิ่นเป็นคนตัดสินเองเนาะเพราะว่าเพิ่นเห็นการกระทำของอ่าครอบครัวน้องไล่เนี่ยเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นก็ตัดสินใจได้เลยนะว่าเพิ่นสิมอบให้ไผให้ไผนะทุกคนเลยเนาะอ่ะจังไดก็ฮู้เรื่องแล้วสำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้ก่อนเนาะทุกคนเนาะไปพ้อกันคลิปหน้าเด้อเนาะโดยสำหรับคลิปนี้ไปก่อนสบายดีเบิดสุขุทุกคนเนาะโดยไปแล้วบ๊ายบาย